สามสอง
คุณผู้ชมครับ ผมพี่หลามจิโกไอทีวันนี้อยู่ที่ไต้หวันนะครับ กรุงไทเป เรามาที่ห้างแห่งหนึ่งเป็นเหมือนห้างไอทีของที่นี่ชื่อว่าห้าง SynTrend นะครับ ผมมาเดินเนี่ยที่นี่มีหลายชั้นมากเลย แล้วก็ขายของอุปกรณ์ gadget แปลกๆ เยอะนะครับ ผมจะพามาดูอย่างหนึ่งซึ่งผมไม่ไม่แน่ใจว่าผมว่าเมืองไทยไม่มีอ่ะร้านนี้ชื่อร้าน Back to You นะฮะเป็นร้านขายกระเป๋า แต่ความเจ๋งคือกระเป๋าเนี่ยเขาจะมีกระเป๋าหลาย ๆ แบบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน อย่างมุมนี้มุมแรกเลย นี่ฮะคุณผู้ชมจะเห็นไหมฮะ นี่คือกระเป๋าเดินทางที่เป็นเอวาเกเลียน โอ้โห เนี่ยทรงสวยมากอ่ะเนี่ยนะฮะผมว่าเมืองไทยไม่น่ามีทรงนี้นะฮะสวยเลยนะครับ แล้วเขาก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นเอวาเกเลียนอีกหลาย ๆ แบบนะอ่านี่พามาดูอย่างตรงนี้ นี่ เก้าอี้พับเอวาเกเลียนนี่วางอยู่ใต้นี้นะฮะหรือว่าจะเป็นหมอนรองคอเอวาเกเลียนก็มีด้านบนก็มีเป็นแบบตระกูลสีดำ เนี่ยเออเจ๋งดีนะเราไม่ค่อยเห็นขายที่ไหน มุมนี้ครับมาต่อมุมนี้ มุมนี้จะเป็นมุมของคาเมนไรเดอร์ครับ นี่ มีชุดกระเป๋าของคาเมนไรเดอร์นี่หมอนรองคอนี่เป็นม่านเป็นแบบไอ้โม่งอะสวมเข้าไปนอนนะแล้วก็อันนี้ชอบมากกระเป๋าคาดเอว อันนี้เป็นเข็มขัดไรเดอร์วันนะครับ ตัวนี้ผมซื้อละผมซื้อตัวนี้กลับไปชอบมากนะครับ ลงมาตรงนี้ก็จะเป็นของไฟเนี่ยนะฮะนี่โอ้โหคาเมนไรเดอร์ไฟอันนี้คูกะ นะฮะก็จะมีหลาย ๆ ซีรีส์ขึ้นมานะฮะลูกผมเห็นต้องกรี๊ดแน่นอน แต่ไม่ได้ซื้อไปฝากเขาเดี๋ยวไม่เป็นไรรอบหน้าเรามาทุกปีไม่เป็นไรแต่เอาเอาเอาอันนี้ไปโชว์ให้ดูก่อนนะเพราะไม่รู้ว่าเขาอยากได้แบบไหนนะครับแล้วอันนี้อะไรไม่รู้ว่า เอ็น วี จี อันนี้ไม่รู้ของอะไรคาซูโตะ อันนี้ไม่แน่ใจน่าจะเป็นแนวหุ่นยนต์นะครับ ใช่ คาเมนไรเดอร์ตรงนี้อีกนะฮะอันนี้ก็เป็นอิชิโกะนะครับก็มีมีเนี่ยคาเมนไรเดอร์แบล็กเนี่ยนะฮะโอ้กระเป๋าทรงเท่มากนะ นะฮะแล้วก็เฮ้ย Shadow Moon โอ้โห Shadow Moon เป้ Shadow Moon หลายคนน่าจะกรี๊ดเลยนะครับส่วนโซนนี้เป็นโซนกันดั้มครับ กันดั้มก็จะมีหลายซีรีส์เลยนะอันนี้เป็นแบบ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดแปด นะฮะตัวนี้นะฮะก็จะมีหลายสีด้านบนนี้น่าจะเป็นพวกแบบ แซกนะเป็นแซกนะฮะ ฝั่งนี้ด้วยอันนี้ก็น่าจะเป็นแซก ใช่ไหมครับสีสีแดงๆเนี่ยผมไม่ค่อยรู้จัก ไม่ค่อยรู้จักกันดั้มเนี่ยเนี่ยตระกูลเนี้ย คือเจ๋งอ่ะเราไม่เคยเห็นมาก่อน นะฮะมีให้เลือกเยอะมาก นะครับมานี่ด้วยโดอ้อมไปด้านนู้นเลยมากเนี่ยโอ้โห นี่ดูดูกระเป๋า อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดแปดขีดสอง <laughs> กระเป๋าเดินทางคือถ้าซื้อไปแล้วโดนสายการบินโยนนี่เสียใจแย่เลยนะถลอกปอกเปิกนะฮะแต่ก็มีแบบมีผลิตภัณฑ์เยอะมากอะนะฮะเจ๋งมากเลยนะฮะใครที่เป็นสาวกกันดั้มเนี่ยผมว่ามาที่นี่โดนแน่นอนคุณเสียเงินแน่นอนชื่อร้าน Back to You นะอยู่ชั้นเจ็ด ของตึก SynTrend ร้านห้างไอทีที่ไทเปไต้หวันแห่งนี้ครับ
คัดพี่